หกเจ็ดข้างบน
ค่ะ ท่านผู้ชมเราสิมา
ฮะ
ข้างบนหาหกเจ็ด
ถามหวยเซียนทิมเนาะค่ะ
ข้างบน
อืม
ก็ได้หลายตัวแท้งวันนี้
จากมันว่าข้างบนหาหกเจ็ด
นะครับท่านผู้ชม
ห้าหกเจ็ด
เลขเซียนทิมนะ
เออ
มันมีลางบ่
ล่างแปด
ลางมาแปด
อืมแปดเก้า
อ๋อบนนี้มาหามาหกมาเจ็ดบ่หรือว่าสามตัวเลยหาหกเจ็ด
เออเออเออ หาหกเจ็ดเพิ่นว่าติดเลขติดโอ้ยเสียดายตัวเนี่ย
ขอเปียกิน
แต่มันมาสามตัว
สามแสน
ทางทางทางล่างนี่
เนี่ย
แปดอาจารย์แปดนะ
ไม่ตก
เจ้าที่แรกมันถามว่าสี่มาจะมาแปดด้วยกูมาแปดละ
เออ
ของเจ้าแปดยังว่าสั่น ของกูบ่มีดอกกูกูมีแปดอย่างเดียว
เออ
ก็เลยว่ามันก็เลยว่าขันแปดหัน
บอก
ข้างล่างหันมีแปดเก้ามันว่าโอ๊ยบอกแตะตูซื้อบ่ได้แต่ว่า
อืม อืม
อืม
โอ้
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 ปอเปียะ
ปอเปียะบ่เดียวนี้
อะไร
ปอเปียะให้เจ้าเดียวนี้
ปอเปียะ
ปอเปียะปอเปียะตดพูดพูดพูดมาสั่นโอ้ย เอาคุณผู้ชมเมาเลย เจ็ดตัวเพื่อนมันไข่
โอ้ยว่าเลือดหลาย
เด็กเซียนทิม
แปดเที่ยวซิม
อืม
อืม
แปดเจ็ด แปดเก้า ตัวนึงจำไม่ได้ซ้ำจำได้สองตัวหนึ่ง
โทษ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 หามันดู โทษหามันดูวันอาทิตย์
บ่มีเบอร์เพิ่นแล้วมีเบอร์เพิ่นอยู่เหรอ
เอา
มีมีมีเดี๋ยวมันแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมโทรหาเพิ่น
เอา เอาเอา
เอาเปียกิน
เอา
เดี๋ยวโทรโทรหาเซียนทิมก่อน
ข้าวกัน
เอาแห้ง
เนาะค่ะ
ว่า
ข้างบนได้หวยตัวไหนคะ
เออ
อ๋อ แม่ข้างบนนั่น ข้างบนแม่ได้อัน ข้างบน
เอา
ข้างบนได้อัน นี่หยังล่ะลืมล่ะ
หาหก
ไม่
หาหกเจ็ดเอาเขาสิเลื่อมแล้ว
โอ้ยคือสิเรื่องไม่แท้
เออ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 ห้าหกเจ็ด ข้างบนน่ะ
เออ
ค่ะ
บ่แมนที่ข้างล่างดิข้างล่างหรือข้างบนของเจ็ดไปเบิ่งเบิ่งก่อน
โอ้
อืมเบิ่งก่อนลูกว่า
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวมึงบอก
ยสักกำลังสัมผัสอยู่เด้อค่ะเด้อ
บอกมึงบอกผิดบอกถูกเด้อบอกกู
ทั้งสัมผัส
เอาเจ้า
ค่ะกำลังสัมผัสอัดเสียงอยู่ค่ะคุณแม่
เอาเข่าใส่ปากให้หลานก่อน
แห้งเอออยู่
นั่นนั่นแมนอีหลี
ค่ะ
บอกบ่เสีย
เดี๋ยว
ค่ะ
เห็น
ข้างบนนั่น ได้ห้าหกเจ็ด
ค่ะ
ข้างล่าง ได้ห้าเจ็ดเก้าเด้อ
ได้ตัวไหนก่อนค่ะ
เจ็ด
ล่างห้าเจ็ดเก้า
บนหาเจ็ดเก้านะ
บนเว่าผิดเว่าถูกโอ้ย
ปากกากระดาษ ล่างหาเจ็ดเก้า
เออล่างห้าเจ็ดเก้า
บนเดี๋ยวบัดนี้
บน
คือว่าแปดเก้าสมมติว่า
ห้าหกเจ็ด
ข้างบนห้าหกเจ็ด
ห้าเจ็ดเก้าข้างบนห้าหกเจ็ดข้างล่างห้าเจ็ดเก้า
อืม
มันคือว่า
ตัว
เขียนไว้
แปด
เดียวกันบ่
เออนั่นแหละลูกน้อยอืม
เขียน มันมันเลขมันเลขตัวเดียวกันบ่ค่ะ
ปิดแต่หกเป็นเก้า
ฮะ
มันเลขตัวเดียวกันบ่
เอาให้ฟัง
เลขตัวเดียวกัน
ห้า
บนใจต้นกันล่างมันได้หา ได้หาได้หกได้ได้เก้า
ค่ะ ค่ะ
บนหาหกเจ็ด
ค่ะข้างล่างนี่ได้จักโตก่อน
สองตัวสามตัวนี้
ห้าเจ็ดก็รอบนี้ขึ้นได้หลายโตแท้
นะมันละมาจังสี่
อ๋อ
มักตัวใดเอาไปถ้ามันตรงตัวใดก็เอาไปตัวนั่นแหละลงไป
แม่จับจับแม่จับคู่เป็นแนวทางเนี่ย
แม่นจับคู่นั่น ข้างล่างนั่น มักกัน หาสามหาเจ็ด
ห้าสามห้าเจ็ด
อืม
ค่ะ
มึงบอกว่ากูมึงว่าแปดเก้าอีมึง
อืม
ฮะ มันก็มีแปดกับเก้าอันนี้เก้าข่อยบ่ใครมักเด้
เหรอ
อ๋อ
แต่จะกระจับคู่ได้หา
ค่ะ
เอาตำปูไหมป้าปูไหม
หาสามหาเจ็ด
ค่ะ
เออ
ข้างบนดิค่ะ
บน
เอาตำปูก็ได้
ห้าหกเจ็ด จับคู่ได้ หาเจ็ด หกเจ็ด
ค่ะ
อืม เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
อืม
ค่ะ
อ่ำ อ่ำ
หกเจ็ดเจ็ดสี่
ค่ะ
เออนั่นแหละ
ลา เลขอันที่ว่าคนซื้อเขียวนั่นแม่นๆน่ะคนซื้อขวัญน่ะมาหรือยังค่ะ
โอเลขคนอยู่สวนเพิ่นบ่สบายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นเข้าโรงพยาบาล
อ๋อค่ะ
ค่ะ เออ
ค่ะ เลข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 แม่เนาะ
ว่า เออ
ล่างจับคู่ให้ห้าสามห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
เออ
จ้า
เอา
บนกับห้าเจ็ดหกเจ็ดกับเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะ
เออเดี๋ยวเอาให้
มีมีตัวเสริมอีกบ่
เอาเอา
บ่มีแล้วเนาะ
เอาอ่ำ
เรียนได้หยัง
ส่วน ล่างล่างล่างก็ห้าเจ็ดเก้าเนาะ
อ้อ
บนก็ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
แมน
ค่ะ
จับคู่เอา
อืม เรียนได้หยัง
เอา ฮะ
เรียนเขาเรียนได้หยัง
ของเดือนได้แปดกับเก้าค่ะข้างล่าง
แปดกับเก้า แปดกับเก้า ก็เป็น
เป็นหยัง
หยัง แปดกับเก้า
มันสิเป็นหยังไงคันแปดกับมาแต่ว่าคันรอบนี้บ่บ่บ่เคยมานำกันนะเทียนะ
บ่บ่เคยมานำกัน อื แต่ของแม่น่ะตัวเด่นน่ะคิดว่ามันเป็นหาได้ข้างล่าง
หาเจอใส่แปดหาเก้าหานั่นแล้ว
แล้วเลขมัน
คำว่าแปดเด้คำว่าเก้ากับเก้าหา เก้าหาขันมาแปดกับแปดหา มันกับเขาก็เลขปูห้องพอดีเด้แปดหาเก้า เอาหาใส่น้ำ มันสิออกหาเก้าเก้าหาตัวเก้าบ่
ได้แล้ว
แต่ว่าร้านส้มตำเพิ่นน่าจะได้แปดมาลาง
ได้ละบอก
ได้มาแล้วก็เจ้าได้มาแล้ว
ได้
น่าจะเป็นแปดนี่ล่ะ
ว่า
แม่นค่ะ
แปดมาล่างก็ใส่แปดหกแปดเจ็ดแปดห้า
แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าเนาะ
แปดหก
นั่นแหละรัก
นี่ล่ะ
เอาได้ล่ะ
ค่ะ
อย่าเขียนลายหม่องไหน
เอาละเอาละ
อย่าเขียนลายแท้ให้มันสับสน
เอา
ล่าง
ทำนี้เด้อค่ะคุณแม่เด้อ
แปดเก้าแปด
จ้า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  สวัสดีค่ะ
ล่างนะคะท่านผู้ชม วิ่งห้าวิ่งเจ็ด
หน้าใหญ่บ่
นะคะ
ของนาวไง
บน
เด็กผู้เฮ็ด
สม
วิ่งห้าวิ่งหก
สมจนสะดุ้ง
ส่งสะดุ้ง
จับคู่ก็ได้หาสามหาเจ็ด
ตื่นเลย จากง่วงนอนนี่ตื่นเลย
แม่นบอก
เจ็ดหกเจ็ด
บัก บักส่งเอามาตั้งแต่ เอามาตั้งแต่งาน
ไปด่าเจแดงกิน
ของลักกินว่าเป็นตาสม
มาสมดอกปวดมีแต่ความเข้ม บ่มีความสม
กินอย่างไม่รู้ละค่ะ
วิ่งห้าวิ่งเจ็ดวิ่งเก้าล่าง
เข้มไปตีสมนะ
ทำไมว่าเป็นพวกเจ้าอันเจเดียนมาบอกมันว่างหรือ
บอก
มันค่าบางให้หมดส่วนที่เนาะบอกบอกบอกข่อย
นั่นบอก
สิมันไม่ค่า
ค่ะนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นล่างนี่เพิ่นได้หาสามกับหาเจ็ด
ปลาของเล่นน้อง
บนนี่ได้หาเจ็ดกับหกเจ็ดกับเจ็ดสี่
บ่
ของเล่นน้องย่ายล่าง
เลขเจ้ามาตัวไหนมานี่
ยกไม้น้อง
เรียกข่อยยังว่ามันมาเจ็ดกับ
ยกออกไปคน
สอง
เจ็ดกับสองสองนี่บ่มาตัดออกมาแต่เจ็ด
บ่
แต่ว่ากับบ่เนี่ย เนี่ยก็บ่มีความแน่นอนเนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่เลขเพิ่นเสียงเซียนทิมเพิ่น
งวดก่อนเพิ่นเขาบ่
ของข่อยข้างบนเด้
งวดก่อนเพิ่นเขาบ่
เจ็ดกับฮะ
งวดก่อนเพิ่นเขาบ่
บ่เขา
บ่เขา
ก็ตามผู้วันเลขเซียนทิม
ใจของข่อยบอกของข่อยเขาอยู่เด้อ
เอางวดเจ้างวดก่อนนี่ให้หารบ่
อืมถืออยู่เด้อ
แล้วก็สาม
วันนี้เดี๋ยวยายขวัญให้
งวดนี้งวดนี้ล่างนี่งวดก้อนหาข้างล่างแม่นบ่
อืม
งวดนี้แปดข้างล่าง
แปดข้างล่างสาธุแปดเก้าแปดหก
ขันออกแปดเก้า
แปดเป็นหลักบ่
ขันออกแปดเก้านี่ของเจ้าเต็มเต็มๆเลย
ของของเดือนสกาวนี่แหละเพราะว่าสูตรได้แปดกับเก้า
โอ้ยรัดมาหันยายแต่งตัว
กำลังก่อนเขาลานนะครับ
ขาย
เกาลานนี่เนาะ
ยกมาดูหมดเลย เอ้ย
แต่สวยนี่ล่ะ
มาผู้ส้มมากินกันยะ
ข้างบนสองกับเจ็ดเลขติดดินี่
ก่อยแบบนาวไงอันได้มาแต่อันวัดปูหาเจ็ดแปดเมื่อวานนี่
ติดสองกับเจ็ด
เอาเบิ่งนานเดสเกา
อืมเลขติด
สาธุให้มาติดเจ็ดเนาะ
แต่ว่า แต่ว่ามันออก
ดำ
กิน
หกเจ็ด
ย้อนแสง
ทำแล้วคือสมสมมันเนาะ
เต็มๆเลยกับมันออกหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
บัดนี้เป็นไงเข้มบ่
อืม
มันเคยมาสองตัวปะ
บอดอกพอดีแล้ว
เคยมา
สองหกเจ็ดล่ะ
เอ
โดนๆ
มันสิบ่
อ
ได้
เป็นหยังไปบ่ได้สองหกเจ็ด
ก่อยแบบนาวคุณผู้ชม
ส่วนเป็นช่องหกเจ็ดตัว
อืม ต่อมานี่คือมาสองหกเจ็ด
แต่
กันก็สองหกสี่
แต่ว่า แต่ว่าข้างล่างนี่มันมาถึงแทบงวดเลย
ตัวไหน
งวดนี่เขาให้รักแปดก็ยังว่าอยู่
แปด
มันสิมาแปดแปดบอก
จากเหลียว
รูดเลย งวดก่อนเพิ่นบอกแม่ว่ามา
งวดก่อนให้หามันบ่ล่ะ
เมื่อก่อนเขาได้หาเนาะ
สามแม่ ว่าแม่มั่นใจสิหูได้สามงวดก่อนนี่
อืม เอองวดอันงวดหันอันสามข้างบนมันเป็นมันเป็นเป็นเป็นสามนั่นได้จังไหนเนาะ
เก้าสามอืม
เออ
มันแลนขึ้นเทิง
เออมันแล่นตามกัน
กับบ่แน่เนาะกับบ่แน่
สวนกันเด้อ
แลนขึ้นเทิง
งวดก่อนมันแล่นสวนกันเด้อ
งวดนี้ แม่นอยู่
เลขเจควันกับเลขเซียนที่ปะทะกันนะครับท่านผู้ชม
เออ
หาแปดนี่ก็ได้
เป็นว่ามาแน่นอนเลขล่างเพิ่น
โอ้ยปอเปียกกับมันยังจะโซ่ตูดผ่านกล่องอยู่ ปอเปียกไม่สบายเช็ดตัวนะคะท่านผู้ชม
โอ้ ย
ยิ้มไป ยิ้มไปเอา
เอาค่ะ
ทายกันได้เอ้าท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
อะไร
ค่ะ
โอ้ยท่านผู้ชมก็เลยเสียปอเปียกปอเปีย
จ้า
ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
พวกเจ้านี่แล้วมา
อหย่างมันเอิ้น
ติดตามเพื่อเป็น
ไป
อหย่าง
กำลังใจให้
ไดโนไดโนเสาร์
งานนะคะท่านผู้ชม กด
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
กดไลค์ให้ยายขวัญหน่อยเด้อรักกินของหวานแล้ววันที่
สับประหลาด
ผู้ด่างไดโนเสาร์ปอเปียะ
เอาค่ะเฮงๆรวยๆสวัสดีค่
ตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าคนเด้
เลขเซียน
ะ
อ
ทิมค่ะ ห้าเจ็ดเก้าล่าง
วายขาบข้อยายขวัญ
ห้าหกเจ็ดบนเนาะค่ะ
เพื่อ เลย
เฮ้ย
จับคู่กับสีมา
ตัวใหญ่แท้
เอาใหญ่มาก
ประมาณนี้ค่ะ
อีมาเปล่า
บนห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสี่เนาะค่ะ
มามานุ่งเสียผ้ากันนี่เร็วๆ
ล่างกับสีห้าสามห้าเจ็ดค่ะ
หน่อยเพิ่นได้
สำหรับเลขเซียนทิมปะทะเลขยายขวัญเนาะค่ะ
เพิ่นเอิ้นอีหยังโดซิลโดซิลติ นี่แม่
อืม
คนมาว่าโดซิล
กะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกชาแนล
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เลยด้วยค่ะ
ว่าไดโนเสาร์ละ
ไดโนเสาร์
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
คุณบอกสี